วันนี้นะครับเราจะไปที่เขาค้อนะครับให้ดูวิว โอ้ครับตอนนี้ก็อยู่ในสวนแบล็คเบอร์รี่เสียค่าข้าวร้อยหนึ่งแล้วก็มากินให้แบบอิ่มได้เลย feel แบบบุฟเฟ่แบล็คเบอร์รี่อ่ะ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเดินไป ดูไฟนะครับเขาจัดงานไฟนะครับตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับถึงสิบสี่กุมภานะครับปีหน้าเลยนะ เขินอะ นี่ผมทำอะไรอยู่ นั่งโดนให้นะ สามลูกสุดท้าย ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ วัดผาซ่อนแก้วแล้วนะครับ โอ้ทุกคน กิน ดูมันกินดิ สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะครับเราจะไปที่เขาค้อนะครับก็ไปช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับตอนนี้ก็ปลายปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับเดี๋ยวจะไปหาอากาศหนาวกันก็วันนี้เดินทางไปกันสี่คนนะจะมีพ่อแม่แล้วก็น้องหวังว่าคนน่าจะไม่เยอะนะแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นแบบ high season ไงเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับก็น่าจะเข้าไปที่พักก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองดูว่าอาจจะไปแวะคาเฟ่สักที่หนึ่งนะครับ ไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ที่พักแล้วนะครับชื่อว่า The Blue Sky นะครับเขาค้อก็จะอยู่ใกล้ๆกับวัดผาซ่อนแก้วนะทุกคนตอนนี้คืออากาศดีมากผมนี่ตอนนี้ยี่สิบหกองศาให้ดูวิว โอ้ วิวอย่างดีอ่ะ เห็นไหมคือเหมือนแบบ feel เหมือนอยู่แบบเมืองนอกเลยอะแล้วก็ห้องอันนี้นะครับเป็นห้อง Family นะราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับก็จะนอนได้สี่คนนะครับจะมีสองชั้นนะเป็น duplex นะครับก็จะมีข้างล่างนะครับเป็นเตียง king bed นะครับเตียงหนึ่งแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นเตียงใหญ่เตียงหนึ่งนะครับแต่ว่าจะเป็นเตียงที่แบบนอนพื้นเนาะก็อาจจะแบบให้เด็กๆขึ้นไปนะเพราะมันบันไดค่อนข้างแบบชันนิดนึงนะครับ ก็จะมีแบบที่นั่งนะครับเป็นโซฟาให้นะครับอีกอย่างคือวิวดีมาก ก็เหมือนว่าตอนเย็นนะครับจะมีบัตรชมนะครับให้สามารถเข้าชมแบบไฟที่เขาจัดไฟได้นะครับเพราะว่ามันเป็นช่วง high season ไงตอนเย็นเดี๋ยวเราพาไปดูว่าไฟมันจะสวยประมาณไหนนะ อากาศเย็นมาก นี่ทุกคนตอนนี้อยู่ที่ทุ่งกังหันลมแล้วนะครับ อันนี้ก็มาแวะแถว ไร่องุ่นนะครับ จริงๆก็ผมเพิ่งเคยมาน่าจะประมาณสามปีที่แล้วนะ แล้วก็มาอีกรอบ อากาศตอนนี้ ยี่สิบสาม องศานะครับทุกคน เย็นมากเดี๋ยวให้ดูวิว โอ้โห คือข้อดีของการมาแบบวันธรรมดาคือคนไม่มีนะครับ คนน้อยมากนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารก็แนะนำเลยนะครับ ถ้าใครแบบอยากจะมาเที่ยวแบบไม่มีคนนะ ก็ลองลาแบบวันธรรมดามาดูนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปตามล่าไล่แบล็คเบอร์รี่ก่อนครับ ตอนนี้ก็อยู่ในสวนแบล็คเบอร์รี่นะครับ ชื่อว่าเบอร์รี่ไทยนะครับ ก็จะอยู่เลยกังหันลมมาก็ค่อนข้างลึกอยู่นะ น่าจะประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ พอตรงนี้มองไปก็จะเห็นกังหันลมตรงนู้น เห็นไหมทุกคน ก็คือค่าเข้าตัวสวนแบล็คเบอร์รี่นะครับ ก็อยู่ที่คนละหนึ่งร้อยนะครับ ก็สามารถเด็ดทานได้เลยนะครับ สวยมากทุกคน และคือเงียบมาก ดูดิ คือไม่มีคนเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบ เท่าไหร่ ยี่สิบสี่องศานะครับ อะไรนะเขาให้เด็ดกินได้เลยใช่ไหม ต้องกินสีอะไรสีดำเหรอ กินไม่เป็นอ่ะ ก็เหตุผลหลักนะครับ ที่มาเขาค้อก็คือแม่จะมาไล่แบล็คเบอร์รี่นะครับ นี่คือเหตุผลหลักเลย อากาศดีมากทุกคน เย็น โอ้โห ลมดูผมดิ ให้ดูว่าลมขนาดไหน ก็ใครที่แบบชอบแบล็คเบอร์รี่นะ ก็แนะนำเลยนะครับ ที่สวนนี้นะครับ search ว่าเบอร์รี่ไทยเขาค้อ ผมว่าน่าจะเจอนะ เพราะว่าตอนแรกผม search ใน map มันก็ไม่เจอ แต่ว่าง่ายๆ search มาที่กังหันลมก่อนทุกคน แล้วก็ถามทางเขาก็ได้ แล้วก็ขับตามมา อ่า ทีนี้เราเจอถึงทางเข้าที่แบบเข้าได้แหละ อ่า นี่ ทีนี้ตรงนี้ก็เดินเข้าได้นะฮะ นี่ กินได้เลยเหรอ อันนี้คือกินได้เลยใช่ไหมอืม เดี๋ยวอร่อย มันจะมีเม็ดๆเล็กๆอยู่ แต่ texture คล้ายๆกับส้มเลยนะ เปรี้ยวนิดนึง
เออ ช่องช่องเขาน่ารักแบล็คเบอร์รี่นมสด
น้ำแบเกอรี่เหรอ เออ อร่อย หวาน โอ้โหนี่ทุกคนแบล็คเบอรี่คือเขาบอกว่าที่กินได้คือสีดำใช่ไหมแม่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
แล้วสีแดงอะ
แดงเปรี้ยว
เปรี้ยว
ลองไง
กินได้อย่างเปรี้ยว
เปรี้ยวปี๊ดเลย
อันนี้เดี๋ยวเราลองสีดำนะทุกคน
ขนาดดำยังเปรี้ยวเลย
แต่ไม่แก่จัด
เปรี้ยวอยู่แต่ว่าผมชอบเปรี้ยวไงก็กินได้อยู่เดี๋ยวลองมันแดงเนี่ย เนื้อแดงๆเนี่ยนะ แต่มันเหมือนมีแบบน้ำหนามเล็กๆขึ้นมา
ด้วย
อ๋อ <laughs> เปรี้ยวเลยแต่นี่คือเขาบอกปิดห้าโมงนะแต่ว่าตอนนี้ประมาณสี่โมงกว่าแล้วแต่เมื่อกี้พี่เขาก็บอกว่าถ้ายังมีลูกค้าอยู่ก็จะเปิดให้เรื่อยๆนะครับก็คือใครแบบหิวๆก็ เดินมาแล้วก็ เสียค่าข้าวร้อยหนึ่งแล้วก็มากินให้แบบอิ่มได้เลย feel แบบบุฟเฟ่แบล็คเบอร์รี่อ่ะ
พกพริกเกลือมา
เออได้ปะ <laughs> เออน่าจะพกพริกเกลือเข้ามานะทุกคนแล้วก็จิ้ม ต้องกินอย่างเงี้ยเปรี้ยวมากเลยนะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้เม็ดเล็กใช่ไหมเนี่ยตาตาใหญ่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ต้องเลือกยังไงอันนี้
เออตาใหญ่ดีใช่ไหมเนี่ยที่รูปปูดๆเออจะหวาน
อ๋อคือเลือกอันใหญ่ๆอืม
ใช่นี่นี่นี่ตามันเป่งเนี่ยได้
อืม ไม่เปรี้ยวเลย
ไม่เมื่อกี้เราไม่ได้หยิบเลย
พอแล้วกิน แล้วได้กลิ่นด้วย
ได้กินหอมแบล็คเบอร์รี่เลย
เออกลิ่นหอมเลยอ๋อต้องเลือกตาใหญ่ๆ อ่ะเดี๋ยวเราไปเอาตะกร้ามาเก็บแบล็คเบอร์รี่ก่อนทุกคนโลละห้าร้อยนะถ้าเก็บก็จะสามารถเลือกได้เลยนะเอาลูกใหญ่ลูกเล็กได้หมดเพราะถ้าซื้อเป็นกล่องเขาก็มีให้นะครับแต่นี้เดี๋ยวเราไป เอาตะกร้ามา หยิบเองดีกว่า ไปนี่ถ้าจะเอาตะกร้า
ถ้าจะเก็บกลับบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตะกร้านี่โลละเท่าไหร่นะครับ
คิดตามขีดค่ะลูกค้าจ้ะเก็บมาเท่าไหร่ก็คิดตามนั้นเลยค่ะ
ขีดใช่ไหม อ๋อโอเคครับเก็บก็เก็บเต็มนี้เลยก็ได้
จ้ะเวลาเก็บกลับบ้านเนี่ยลูกค้าเก็บดำล้วนเลยนะคะ
เก็บสองตะกร้าเลยก็ได้
ได้ครับ มาทุกคนได้ตะกร้ามาแล้ว พี่ครับ
วางเลยค่ะ
โยงเป๊ะเลยอ่ะ พูดแม่นเลย
โอ้โหทุกคนตอนกลางคืน feel เหมือนแบบ อยู่ต่างประเทศจริงนะอากาศดีมาก นี่ครับเราจะเดินไปดูไฟนะครับเขาจัดงานไฟนะครับตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับถึงสิบสี่กุมภานะครับปีหน้าเลยนะครับถึงวันวาเลนไทน์เนาะใครแบบอยากมาดูงานไฟก็มาได้นะครับที่ Blue Sky เนาะคือถ้าใครแบบพักที่นี่เขาก็จะให้แบบบัตรฟรีมาด้วยนะครับนะครับเดี๋ยวเราจะพาเดินไปชมไฟกัน ใช่ทุกคนเราอยู่ในรถแล้ว เมื่อกี้เราเดินไปผิดทางเพราะว่าพี่เขาให้พี่เขาพาไปส่งนะครับคือมันจะมีรถมารับแบบนี้ นี่แล้วรถทั้งคันไม่มีใครเลย ถึงแล้วทุกคนเมื่อกี้รถมาส่งนี่ ถึงแล้ว อืม นี่ครับ ครับ อันนี้เปิดถึงกี่โมงครับหรือว่าเปิดตลอด
เปิดถึงสามทุ่มค่ะ
สามทุ่มโอเค
ค่ะสามารถเดินทางนี้ได้เลยนะ
โอเคขอบคุณครับ
หลังบัตรจะเป็นส่วนลดที่คาเฟ่ด้านในนะคะ
โอเคได้ครับ โอ้ย ยังสวย ตรงนี้จะมีดนตรีสดด้วยทุกคน อ๋อ อ๋อ หุยขาวเลยอ่ะ ทุกคนสวยมาก และคืออากาศมันดีอ่ะคือมันได้เลยเมื่อกี้ถามพี่เขานะครับเขาบอกเปิดถึงสามทุ่มนะฮะนี่แล้วมีดนตรีด้วยอุ้ย feel ดีมาก โหตรงนี้ สุด นี่คือสุด มีแบบน้ำพุเขาจะประดับไฟแบบ สีขาวสีเหลืองเงี้ยทุกคน โหคือแบบ feel มันดีมากเลย โหที่สวยจริงดู ไปดูน้ำพุก่อน โอ้โห สวย เมื่อกี้ก็ถ่ายรูปอยู่เดี๋ยวเราเดินเดินรอบๆก่อนละกัน โหคือดีมากอ่ะ ดูดิ
โอ้โห
เราไปเล่นม้าหมุนกันไม่รู้เล่นได้ป่ะนะ หรือว่าให้เด็กเล่นอย่างเดียว <laughs> นี่ครับมีม้าหมุนด้วย ม้าหมุนเล่นได้ไหมครับ จำกัดน้ำหนักไหมพี่ไม่จำกัดนะโอเค นี่ต้องซื้อเท่าไหร่ครับ
ท่านละห้าสิบบาท
โอเคสองครับ นะครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
ยังเด็ก ผมไม่เคยเล่นเลยนะม้าหมุนนะครั้งแรกเฮ้ยตัวนี้ดีกว่านี่นี่ ระวังหัก หักได้ไงเขาไม่จำกัดไงบอกพี่เขาละ
ไปนะครับ
เอาเลยครับ เขินอะ พี่ผมทำอะไรอยู่ พอแล้วพอแล้ว เขิน เราไปเล่นอย่างอื่นต่อทุกคนนี่นี้มันจะมีแบบ เกมนี้ตรงนี้ เห็นไหม อันนี้ ยิงได้เลยไหมครับ
เกมสี่เกมหนึ่งร้อยบาท
หรือว่าต้อง สี่เกมหนึ่งร้อยนี่สี่เกมคนละหนึ่งร้อยอันนี้ก่อนยิงเป็ด ไม่เคยยิงอ่ะ
ได้ห้าลูกนะครับ ต้องสามตัวขึ้นไปจะได้ของ
อ๋อสามตัวขึ้นไป <laughs> ดูท่าจะไม่เคยเลยดอดอชัวร์ ค่อยๆลูกแรกไม่เป็นไรลูกแรกซ้อมๆก่อน อุ้ยโอ้โหต้นแรง สูงไปอะลงอีกหน่อยลงอีกหน่อย โอ้ดูเซียนให้ดูทำไง นี่นะ ซ้อมซ้อมก่อนอันนี้ซ้อมก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่ต้องโดนแล้วอันเนี้ย สามลูกสุดท้าย จบ จบ จบเลย ตาป้าโป่งใช่ไหมพี่ มันร่วงแต่ไม่แตก ไม่ เออ เออต้าโดนสามอันน่ะ ทุกคนแต่มันร่วงหมดเลยอ่ะ เนี่ยโดนแบบเฉียวๆอ่ะ
ได้อะไรครับ
ได้สามลูก ผมได้ลูกเดียวอ่ะ <laughs> ผมได้ลูกเดียว มันไม่ลงเลยอ่ะ อันสุดท้าย ได้อะไรบ้างนะ อันนี้ ตักไข่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ข้างล่าง
ตะไคร้ค่ะ
อ้าว
เดี๋ยวคุณลูกค้า
เอามันขาด
เปลี่ยนอันนะคะ
นึกว่ายากซะแล้ว ได้อะไรนะ
ได้บัตรสีเหลืองค่ะ
บัตรสีเหลืองสีเหลืองนี่คือได้อะไรครับ
เป็นลูกอมค่ะ
อ๋อแล้วโอเคยังได้อาตาต้าอ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวเอาไปแลกรางวัลตรงทางด้านนู้นนะ
นี่ไงได้บัตรสีเหลือง
ให้สีเหลือง
อ่าเหมือนกันโอเค
นี่ค่ะตรงนี้จะเป็นรางวัลแรก
เนี่ยลูกอมเนี่ยกินลูกอมละ ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ วัดผาซ่อนแก้วแล้วนะครับเมื่อกี้เราก็เช็คเอาท์จากโรงแรมนะครับแล้วก็เดินทางมาไม่กี่โลนะครับก็มาถึงที่วัดผาซ่อนแก้วนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับคนก็ไม่ได้เยอะมากเหมือนตอนที่แบบ มาช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับก็โอเคเดินสะดวกที่จอดไม่ไกลมากนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศวัดที่นี่แล้วกันเพราะว่าที่เนี่ยคือเขาทำสวยมากนะครับเป็นแบบพระนะครับมี ห้าองค์นะครับต่อกันนะครับโดดเด่นมากก็เดี๋ยวให้ดูภาพความสวยงามของวัดนี้แล้วกัน ครับตอนนี้ก็มาถึงที่ Pino Latte แล้วนะครับ ก็อยู่ใกล้กับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ ประมาณโลครึ่งก็ถึง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ต้องหาอะไรกินร้อนๆเพราะว่าอากาศเย็นมากนะครับ ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ องศานะ ไปเดี๋ยวเราไปสั่งน้ำดื่ม นี่สั่งช็อกโกแลตเย็นมาเดี๋ยวมาชิมช็อกโกแลตเย็นเลยวะช็อกโกแลตร้อน โอ้โห
โอ้อร่อยอ่ะ
เต็มเลย
อันนี้อร่อยอ่ะ
นี่ชิมก่อน
อันนี้อร่อยว่ะเนี่ย
โอเคร้อน ร้อนเลย
เราอยู่ข้างล่างก่อนแล้วก็คนทีหลังนะ
พีโน่ลาเต้ signature ของพ่อ
หวานหน่อยก็อร่อย
rainbow อืม ครับตอนนี้ก็อยู่ที่สกายวอล์คภูเลิศนะครับเขาค้อก็สกายวอล์กนี่มันก็จะอยู่ตรงข้ามกับวัดผาซ่อนแก้วเลยนะครับ ตรงข้ามกันเลย นะครับ ใครแบบอยู่ใกล้ๆมาเที่ยวแถวนี้ก็ลองแวะมาได้นะครับ นี่สกายวอล์กก็จะมานี้ก็จะไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็จะขึ้น ฟืบแล้วก็เดินก็ตั๋วนะครับค่าเข้าแปดสิบบาท นี่ทางขึ้น นี่ครับวิว รองเท้าถอดเหรอ รองเท้าต้องไว้ไหนครับ
สวมทับไปเลยค่ะไม่ต้อง
อ๋อสวมทับเลยนะ เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยขนาดนั้นเลย นะคะเหนื่อยกว่าเราค่อยขึ้น
นี่นะทางขึ้นทุกคน โอ้ใครจะมานี่ ถ้าผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุมานี่ก็ต้องคอยจับไปนะมันสูงแต่ประเด็นกลัวความสูงด้วย ไม่น่าจะสูงมากนะน่าจะได้อยู่อ๋อสกายวอล์กก็คือ คิดว่าพื้นมันเป็นกระจกทุกคนพื้นมันเป็นแบบ เนี่ยเป็นเหล็กแล้วก็มีหญ้าปูปกติ แต่แค่ผนังข้างๆจะเป็นแบบกระจกนะครับ ก็สูงมาก กลัวปะ <laughs> ไม่ชอบความสูงอะ อ๋อไงโอเคกระจกอยู่นู่น
มีแค่นั้นตรงนี้ไม่มี
กลัวว่ะ โอ้ทุกคน ไป
ถ้ากลัวก็เดินเออตามเออตามนั้นก็ได้
ไปเพิ่งพี่ไปก่อน โห เสียวอะ โอ้ ตายเลย ถ้าล่วงจะได้แบบเกาะไว้ เน้นวิวอะคุณก็จะเห็นวัดผาซ่อนแก้วทุกคนดู นี่ก็จะมีบ่อน้ำข้างล่างด้วย นี่จะเป็นสวนทั้งหมดนะครับนี่จะมีสวนดอกไม้แล้วก็จะมีเลยรถไฟนี้เดี๋ยวเราไปนั่งกันรถไฟห้าสิบบาท นั่งวนรอบ
ร้อยห้าสิบบาท
มันเล็กอ่ะ นี่ต้องให้ เที่ยว
นั่งรูนี้ดิ นั่งรูนี้นี่
แล้ว เร็วอยู่เนี่ย <laughs> นั่งท้ายสุดเลยทุกคนเรา นะฮะ รถไฟ คนละห้าสิบบาท <laughs> ใครมาเที่ยวนะครับต้องมาลองนะครับ คนไม่เยอะนะครับวันนี้ นี่เป็นหน้าผาเลย โอ้ นะฮะ มีรถไฟเขาค้อ โอ้ตรงนี้
เครื่องแรงจริงลากได้ขึ้นเนอะ
เออน้ำหนักเยอะนะ
เข้าใจทำ
<laughs> อ่าตอนนี้มาที่แพะแพะแกะ
ได้สามอย่างครับพี่
เอาชุดหนึ่งเลย
ช่วยมันเท่าไหร่นะ
ห้าสิบ
ห้าสิบบาท
อ่ะ
อ่า
ยกมันสูงนะเดี๋ยวฮะเดี๋ยวก่อนลูก
โอ้ยมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
มันรู้อ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
ยกสูงยกสูง
แฮะ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นู่นอยู่นู่น
เอออ่าอ่าว่าหนูหนูมา
แม่
ตัวเล็กก็ตัวเล็กตัวเล็กข้างหลังนี่อะไรที่หน้าดำ
ให้กินนมอ่ะ กินนม
แม่ไม่ถ้ากินไงอะ
เดี๋ยวมันกินดิ
โอ้
หมดแล้วหมดแล้ว
ตัวเล็กน่ารัก
กินตัวเดียวเลยเหรอเราจะกินคนเดียวเลยเหรอ
นี่ตัวอื่นดิ
นมมา
นั่นน่ะตัวดำอ่ะ สีน้ำตาลสีน้ำตาล
นมนม เพิ่งโดดนะเด้อ
นมนี่
ผมดูคนเร็วเลย มา ได้รูปมาคนเดียวทุกคน นี่นะครับเขาถ่ายสวยนะที่เนี่ยโอเคเลย รูปละร้อยนะครับนี่ นี่รูปคู่
สวยดีเนี่ย
ไปเดี๋ยวไปกินข้าวต่อแล้วน่าจะกลับกรุงเทพแหละ เจอกันร้านอาหาร ครับทุกคนก็ตอนนี้มาถึงที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดินทางมาประมาณห้าชั่วโมงกว่านะฮะทริปนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับอย่างวันแรกที่ไปนะครับก็จะมีสวนแบล็คเบอร์รี่เนาะแล้วก็กังหันลมอะไรเงี้ยเป็นอากาศที่ค่อนข้างโอเคเลยช่วงนี้คือหนาวก็ดีนะครับไม่ได้หนาวจนแบบทรมานนะส่วนที่พักครั้งนี้นะที่ Blue Sky นะครับเขาค้อนะก็แนะนำเลยนะครับใครที่จะไปพักนะครับห้องค่อนข้างโอเคนะครับห้องที่ผมพักเนี่ยเป็นห้อง Family นะครับราคาที่ผมไปนะเป็นวันธรรมดาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย นะครับซึ่งผมดูใน Agoda อะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่านะก็นี้ก็ราคาก็แล้วแต่ช่วงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาจัดงานไฟนะครับถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ปีหน้าเลยนะครับทริปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ สองวันหนึ่งคืนนะครับที่เขาค้อนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าครับผมจะไปทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย